สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับสู่อาเล็กพาชิมกันแล้ว มาแกงไก่บ้านกันทีวันนี้ ลวกเสร็จเรียบร้อย พร้อมแกงแล้ว มาแลเหมงพร้าวนะครับ นี่ลวกเรียบร้อยแล้ว ตั้งหม้อพี่น้องครับ ใส่น้ำปลายกะทิลงไปก่อนเลย สักเดี๋ยวเราไล่เครื่องกันก่อน เครื่องแกงพี่น้องครับ เครื่องแกงกะทิใส่ไปเลย เผ็ดมากเผ็ดน้อยพี่น้องใส่ตามชอบได้เลย กะปิหรือเคยช้อนนะครับ เต็มๆ ไปเลยพี่น้องครับ คลุกเคล้ากัน ไอ้ แดงฉ่ำเลย แน่น โอ้วะ เผ็ด 3D แล้วเนี่ย ใส่เหมงพร้าวลงไปเลยพี่น้องครับ วางลงไป เราลวกเรียบร้อยพี่น้องครับ จะได้นุ่ม แล้วเราก็คลุกเคล้าพี่น้องครับ ใส่ไก่ลงไปเลย อ้าย แน่นทีนี้พี่น้อง สุดที่เท่าไหน พาพี่น้องมาทำแกงไก่บ้านเหมงพร้าวกัน อาหารพื้นบ้านสุดๆ เมนูใต้ หรอยได้แรงอกเมนูนี้พี่น้อง ที่เท่าไหน ปรุงรสกันเลยพี่น้องครับ เกลือเล็กน้อยพี่น้องครับ วางลงไป ผงปรุงรสเล็กน้อยพี่น้องครับ วางลงไป ตามด้วยน้ำปลาเล็กน้อยพี่น้องครับ พอได้หอมๆ สุด อ้าย หอมนัดพี่น้อง ยวบยาบเลย สุดแน่นจัดโดดเลยเมนูนี้นะ พาพี่น้องมาทำแกงทิไก่บ้านเหมงพร้าวกัน พี่น้อง FC ขอกันมาหลายครั้งนะ จัดให้วันนี้ น้ำหัวกะทิลงไปเลยพี่น้องครับ อ้าย ยวบยาบนัดทีนี้นะ แกงพี่น้องครับ วันนี้แกงเราต้องกินแบบทั้งน้ำทั้งเยื่อนะ เราได้เคี้ยวกัน ไก่บ้านต้องเคี้ยวสักนิดนึง ไม่งั้นเหนียวพี่น้องครับ แต่ว่าหรอยหนึบหนึบเวลาเรากินนะ อ้าย เดือดกลักๆ เลยพี่น้อง หอมชูเลย เล็กบอกเลยว่าเป็นสุดของเมนูพื้นบ้านเลย ไก่บ้านนานๆ ได้กินพี่น้องครับ เราก็โขลกพริกขี้หนูกับพริกไทยดำสักนิดพี่น้องครับ นะ พอได้หอมๆ ใส่ลงไปเลย เพิ่มความหอมแล้วก็เผ็ด อ้าย ได้แรงแกงใต้พี่น้องครับ ต้องให้ถึงของ ไม่ถึงของนะไม่หรอยพี่น้องครับ สุดที่เท่าไหนเลยเตีย อ้าย หอมไปทั้งหมู่บ้านเลยแล้วพี่น้อง ฉีกใบกรูดใส่ลงไปเลยพี่น้องครับ สุกแล้วนะ นัดเลย ไม่ที่เท่าไหน ไม่ต้องบรรยายแร่เตือนแล้ว อาเล็กพาชิมพาพี่น้องมาทำแกงไก่บ้านเหมงพร้าวพี่น้องครับ สุดนะ จัดตามคำขอแล้วนะ สุกแล้ว ถูกอกถูกใจคลิปฝากกันด้วยพี่น้องครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดการรับชมอาเล็กพาชิม แล้วพบกันใหม่ในเมนูข้างหน้า สวัสดีครับ